การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Limited Edition Auto สองจุดศูนย์ Turbo สิบ เกียร์ครับผม
วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ Ford นะผม เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูออโต้นะครับ ตัวนี้พิเศษยังไง ตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับ Limited เนี่ยมีอะไรพิเศษ Limited เนี่ยได้เครื่อง สองจุดศูนย์ Turbo นะครับผม แล้วก็ได้ สิบ เกียร์ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะ โคตรแรงผมขับแล้วนะ ขับดีขับมันขับสนุกนะครับผม ได้ช่วงล่าง traction control ด้วยนะ แล้วก็ได้ระบบควบคุมการทรงตัวด้วยนะที่รถกระบะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ ถามว่าระบบนี้มันดียังไง เราขับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยโอกาสหมุนยากกว่านะครับผม ไม่เหมือนรถธรรมดาที่มันไม่มีระบบนี้มันจะเวลาเบรกหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยมันโอกาสหมุนจะง่ายกว่านะครับ เรามาดูกันว่าคันนี้มีดียังไงเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยครับล้างเสร็จปุ๊บถ่ายคลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับคันนี้นะครับน็อตไม่ขยับเดิมทั้งคันเดี๋ยวผมเปิดหัวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าก่อนนะครับผมคันนี้กระจังหน้าแต่งมาแล้วนะครับผมของเดิมไม่ใช่แบบนี้คันนี้กระจังหน้าแต่งมานะครับโอ้โหสวยจัดเลยนะครับไฟมีไฟ daytime running light นะครับดูจากข้างนี้ก็ได้นะครับมีไฟ daylight แล้วนะครับผมไฟไม่เหมือนกับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับไฟเป็นไฟโคมไม่เหมือนนะครับลองไปสังเกตดูจะไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที ธรรมดานะครับอ่ามีโช้คฝากระโปรงหน้ามาให้ด้วยนะครับหน้าเดิมนะครับทุกจุดนะครับผมหน้าเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้น็อตไม่ขยับเดิมสุดๆเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับ เดิมสุดๆนะครับผม คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผมสติกเกอร์ป้ายแดงยังอยู่นะครับสติกเกอร์ชัดเจนนะครับไม่เคยชนไม่เคยเฉี่ยวนะครับผมไม่มีประวัติเคลมศูนย์นะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมเช็คไปหมดแล้วนะครับไม่มีประวัติเคลมสีไม่มีประวัติอะไรเลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับให้ดูนะครับทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับ สวยเดิมหมดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษคันนี้แต่งคิ้วล้อนะครับผมเพิ่งติดเมื่อกี้เลยนะครับคิ้วล้อใหม่กริปนะครับคิ้วล้อใหม่กริปนะครับล้อยางนะครับใหม่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมเอาไปลุยเลยนะครับคันนี้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมลงถนนมาเนี่ยประมาณ สองหมื่น สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับคันนี้เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับสลับของอีกคันนึงมาใส่นะครับเพราะว่ามันดูเข้ากับคันนี้มากกว่าบันไดคุณดูบันไดนะครับบันไดไม่มีรอยนะครับใหม่ๆไม่มีรอยเลยนะครับมีโลโก้ Limited ชัดเจนนะครับกระจกข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวกระจกตรงนี้นะครับแต่งมาแล้วนะครับใส่กันรอยนะครับอันนี้ลูกค้าเดิมใส่มานะครับใส่กันรอยเป็นสีดำนะครับดูแบบดุดันนะครับไม่เกรงใจใครเลยนะครับผม ดุดันจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับสวยเดิมนะครับน็อตไม่ขยับสักจุดนะครับโลโก้ยังอยู่นะครับ นงน็อตเนี่ยโอ้โหเดิมกิฟ คมนะครับคมสวยนะครับภายในคุณดูเบาะเขานะครับคุณดูเบาะเขาใหม่ๆนะครับสวยๆเลยนะครับผมใหม่ๆสวยๆเลยนะครับคิ้วล้อหลังมีมาให้เรียบร้อยแม็กไลเนอร์เดี๋ยวผมให้ดูนะครับคันนี้มีมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยแล้วนะครับมีกล้องถอยด้วยนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับคำว่า Limited นะครับชัดเจนนะครับ แม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์นี่ครับเขาติดโช้คมาแล้วนะครับเป็น soft close ขนาดอาร์คตัวกรเนี่ยครับยังไม่ขยับเลยนะครับมั่นใจได้นะครับไม่เคยมีกระแทกเข้ามาถึงตรงนี้แน่นอนนะครับแต่คันนี้สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับริ้วรอยผมให้ไปเลยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสีเต็มนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับไม่มีผุนะครับเปิดให้ดูนะครับไม่มีผุนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้มาครับทางด้านนี้นะครับอ๋อเราข้ามไปนิดนึงนะครับตัวนี้มีไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับชัดเจนนะครับอันนี้เป็นคาร์บอนนะครับอันนี้เขาติดเองนะครับเจ้าของเดิมติดสปอยเลอร์คาร์บอนนะครับให้ทรงสวยนะครับพร้อมกับเปลี่ยนเสาอากาศเป็นเสาอากาศสั้นนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับมาดูกับข้างนี้นะครับสวยเดิมเหมือนกันนะครับบันไดใหม่ๆนะครับผมคันนี้โอ้โหสภาพป้ายแดงเลยก็ได้นะครับประตูนะครับไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่มีฝืดไม่มีขัดนะครับด้านนี้นะครับมีตำหนินิดนึงนะครับมีตรงนี้ผมฉายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับหนังเทียมตรงนี้ตรงนี้มันเป็นแท้หน้าสัมผัสนะครับอย่างพวกนี้จะเป็นแท้ตรงพวกข้างๆเนี่ยที่ไม่ได้โดนสัมผัสตัวเราเนี่ยจะเป็นเทียมนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับถามว่าไมล์ห้าหมื่นกว่าโลทำไมถึงเป็นปกตินะครับเพราะว่าเวลารถสูงๆเนี่ยเวลาเราลงเราจะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้มันจะยุบนะครับหนังเทียมพวกนี้มันจะไม่ทนเท่าไหร่มันจะแตกนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสติกเกอร์นะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับที่ประตูทางด้านซ้ายนะครับไปเจออยู่ประตูขวาพักได้เลยนะครับว่าคันนี้แปลกๆนะครับตัวนี้ของ Ford อยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมเคยเจอนะครับประตูขวาเดี๋ยวเราดึงอาร์คให้ดูกันสักหน่อยนะครับสวยเดิมอย่างที่ว่าไหมนะครับสวยเดิมสุดๆนะครับ ตัวหนีบโรงงานยังอยู่นะครับชัดเจนนะครับไม่เคยทำสีเข้ามาถึงซับนะครับผมคมชัดนะครับแน่นอนนะครับตัวนี้ตัวนี้นี่เป็น smart keyless ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้นี่ปิดประตูก่อนเลยดังปรึก นี่ครับเป็น smart keyless นะครับผมเป็น smart keyless นะครับคันนี้เป็น smart keyless เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะครับว่าเสียงเครื่องจะประมาณไหนนะครับสตาร์ทง่ายครับเหยียบปุ๊บนะครับกดปุ่มสตาร์ทอยู่ทางด้านทางด้านซ้ายนะครับ อ่าเหยียบปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บนะครับเสียงเครื่องประมาณนี้นะครับใหม่ๆใสๆกิ้งๆนะครับผมใช้ได้ทุกอุปกรณ์นะครับไฟนะครับเปิดติดหมดนะครับใช้ได้ทุกอุปกรณ์นะครับอันนี้ใส่แว่นนะครับนะครับเปิดนะครับเป็น soft close หมดนะครับค่อนข้างจะทำมาได้ฮาหรูฮาหลานะครับผมบังแดดครับเปิดปุ๊บไฟติดเลยนะครับหรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับ multifunction นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ multifunction cruise control คำสั่งเสียงไม่มีปุ่มลอกนะครับสวยพวงมาลัยเดิมไม่มีลอกนะครับผมกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับไฟออโต้มีให้ครับ dimmer มีให้นะครับปรับความสว่างสปอตไลท์มีให้นะครับไฟส่องหลังมีให้นะครับมีที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับหลายจุดมากนะครับสองจุดนะครับผมมีที่เขี่ยบุหรี่นะครับหรือชาร์จไฟสิบสองโวลต์ด้วยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับกดปุ๊บนะครับใช้งานได้เลยนะครับวิทยุ เป็นจอ Android ตัวนี้น่าจะประมาณ แปด นิ้วนะครับ ต่อ Apple CarPlay ต่อ Android Auto ต่อ Bluetooth ทำอะไรก็ได้ครับ สวยเดิมแล้วก็ไม่ช้าด้วยนะครับ จอดีนะครับ เรือนไมล์ก็ไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที ธรรมดานะครับ เรือนไมล์เหมือน Wildtrak นะครับ มันจะเป็นอ่าค่อนข้างจะหรูหรานะครับ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับผม มีแจ้งการเตือนแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม มีตั้งค่านะครับ ได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับ ไมล์ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้ คันนี้นะครับผมขายนะครับเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปเลยนะครับ ป้ายแดงนี่แพงมากนะครับ ตัวนี้ใกล้เคียงเกือบจะล้านนะครับ ตัวนี้ผมขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าผ่อนเท่าไหร่ครับพี่ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เก้าพัน ปลายๆนะครับผมอยู่ที่เครดิตนะครับผมถ้าเครดิตดี เก้าพัน ปลายแน่นอนนะครับถ้าประวัติใสๆธรรมดาธรรมดาอาจจะมีขึ้นขยับขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผมพร้อมนะครับขับดีลุยแบบดุดันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ม้านี่ถือว่าแรงมากนะครับสำหรับกระบะนะครับผมแรงขนาดไหนนะครับถ้าเทียบกับ Vigo Vigo มันตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo มันแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ม้านะครับตัวนี้มามากกว่าประมาณ สามสิบหก ตัวนะครับถือว่าแรงทีเดียวผมขับแล้วแรงดีนะครับเกียร์นะครับ Tiptronic ด้วยนะครับแต่อยู่ที่หัวเกียร์ฝั่งทางด้านขวานะครับจะมีปุ่มบวกลบนะครับอยู่ที่หัวเกียร์ฝั่งทางด้านขวานะครับเป็นเกียร์ Tiptronic ปรับเกียร์ได้นะครับตัวนี้อย่างที่แจ้งครับมีสิบเกียร์สิบเกียร์ดียังไงสิบเกียร์เนี่ยทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับการเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเนี่ยเวลาเราออกตัวเนี่ยมันทำให้รอบเครื่องมันต่ำเพราะรอบเครื่องมันต่ำเนี่ยอัตราการกินน้ำมันของรถยนต์ก็จะน้อยลงนะครับผมตัวนี้เป็นดีเซลด้วยนะครับเติม บี เจ็ด ได้นะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับมือเดียวนะครับป้ายแดงนะครับ book service นะครับอุปกรณ์ป้ายแดงกุญแจนะครับมีสองดอกนะครับอันนี้พี่เขาใส่ Kevlar อันนึงนะครับแล้วอีกอันนึงใส่เป็นอ่ารูปรถนะตัวนี้เกียร์ป้ายแดงเขารับประกันรู้สึกจะสิบปีนะครับรับประกันสิบปีแต่เลขไมล์ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆท่านใดทราบนะฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้พวกเรานิดนึงนะครับผมที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแถมอะไรบ้างครับน้ำมันเครื่องนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันเกียร์ผมเช็คราคาแล้วครับโชว์รูม แปดพัน บาทเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าถึงรอบแล้วนะครับเจ้าของเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับน้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับกรองแอร์กรองเครื่องเปลี่ยนให้นะครับกรองเกียร์ด้วยนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับเดี๋ยวมีใบจากศูนย์นะครับมาให้เลยนะครับช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะผมให้นะครับผมรับประกันตัวรถให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลครับรับประกันให้ว่าคันนี้น็อตไม่ขยับ body เดิมไม่มีผุนะครับผมหากเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากแบบ
ดุดันนะครับ ไม่เกรงใจใครนะครับ
ติดต่อพวกเราครับทีมงาน Jewautocar ได้เลยนะครับผมใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับไว้ชมนะครับสวัสดีครับ